อะไรนะเนี่ย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ติดตามสองพี่น้องตระกูลไรครับ เพื่อเก็บหอยกัน
เปลือกหอย
<laughs> ตอนนี้ครับ อ่าเปลือกหอยแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เขาเก็บหอยกันแล้ว
แค่หอยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก็บเปลือกหอย
ตอนนี้
เก็บเปลือกหอย
โอ้โห วิวสวยมากมากเลย โอ้ยกับตกลม โอ้โห
แล้วก็ตกหลุม
ท้องฟ้าครับท้องฟ้าสวยมากเลยลงมา โอ้โห แล้วก็ติดตามสองพี่น้องตระกูลไรเก็บหอยต่อไป มากเลย
เฮ้ยนักบินเลยเหรอ
เอาละครับ ตอนนี้ครับหนีน้ำครับ โอ้โห กลัวน้ำซะงั้น ครับ ตอนนี้ ตอนนี้พี่เตยเดินไปเก็บหอยแล้วครับ พี่น้องตระกูลไรเก็บหอยขายกัน จากเครื่องบินไม่สำเร็จไปเก็บหอยขายกันแล้ว
กลัวน้ำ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 
เอาละครับ โอ้โห มีการกอน้ำด้วย หันมาใส่กล้องเลยครับ
เดี๋ยว
โย่วัทซับโอ้โห
โอ้เย่เย่โอ้เย่เย่เย่เอาตรงนี้
โอ้โหวิวสวยมากเลย วิวสวยมากเลย โห ด้านหลังเป็นกลุ่มก่อม็อบนิดนึงครับ โอ้โห ไปแล้ว สองพี่น้องตระกูลไรยังไม่ย่อท้อครับ เพื่อตามหาเปลือกหอยในตำนานครับ เขาจะเก็บเปลือกหอยในตำนานได้หรือไม่
ไม่มีแสงปีกมาจากเปลือกหอยเปลือกหอยงานเนี่ย
นั่นแหละ ใช่ครับ โอ้โห ตอนนี้ เขากำลังเก็บเปลือกหอยกัน โอ้โหทำของส่งครับ ไอ้ดำๆครับ แข้งดำๆใหญ่ <laughs> ตีกลางกล้องเลยครับอ่ะครับ เก็บหอย เก็บหอย โอ้ยรวยรวยเก็บหอยแล้วรวย เก็บหอย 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 โอ้โห ดูหอยในมือเขาครับ มีแต่หอยตัวใหญ่ๆครับ
ยังก็แหลมมาก
เปลือกหอย
โอ้โห หอยโคตรตัวใหญ่ครับ
เปลือกหอย
ก็แหลมมาก
อันนี้ครับ เป็นผู้คุมเราครับ พี่เดียวของเรานั่นเอง โอ้โห
ถ่ายคลิปซ้อมคลิปเลยครับผม
สองคนที่ตามหลังมา
อุ้ยน่ารักกี่ขวดหนูเนี่ย
อันนี้เป็นเด็กญี่ปุ่นครับ พลัดหลงจากพ่อแม่มาสามปีแล้วยังตามไม่เจอ อีกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอ้โห ยกนิ้วควายใส่ด้วย โอ้โห สองคนนี้ครับน่ารักมากครับ
กี่ขวดตั้งแต่เกิดอะนะ
โอ้ ข้างบนครับเป็น โอ้โห ด้านหลังมาครับ ไม่รู้เป็นใคร รู้จักชื่อด้วย
ข้าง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 เลยนะข้างล่าง ข้างเว้นจะข้าง
เดินไปแล้ว
ไปไปเข้าใจป่ะ
อันนี้ครับพี่เหน่งครับบรรยายไป
จะส่งยังไง
ข้างข้าง
โอ้โหแลบลิ้นใส่ด้วย อืม โอ้ด้านหลังเป็นน้องน่ารักครับ พอแค่นี้ครับแล้วเขาน้องเขาด่า <laughs> อ่าครับ โอ้โหตามไปเรื่อยรับไม่ได้ โอ้สองพี่น้องตระกูลไลเก็บหอย รอด้วยรอด้วย เอาครับสองคนนี้ไปแล้ว อันนี้ครับเป็นกาลิเลโอครับ
เพื่อนนะรุ่นน้องที่โรงเรียนเขาอยู่ไหนหมดแล้วครับ
เริ่มปวดแขนแล้ว พอแล้วครับ
บ้างครับผม